พลเอกจรัญ กุลวณิชประธานภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาลแห่งชาติเป็นประธานในพิธีเปิดสำนักงานภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาลแห่งชาติพร้อมกันนี้แขกผู้มีเกียรติสมาชิกเครือข่ายอาทิพลเอกดร.กิติศักดิ์รัฐประเสริฐเลขาธิการภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาลแห่งชาติศาสตราจารย์ดร.ศรีศักดิ์จามรมานอธิการบดีกิตติคุณตลอดชีพปฏิบัติหน้าที่นายกสภาวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามนายวิวัฒน์เจริญพานิชสิริผู้อำนวยการสถาบันเพื่อการวิจัยพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และสังคมเป็นต้นร่วมในพิธีท่ามกลางการเข้าร่วมแสดงความดีใจกับคณะผู้จัดตั้งจัดขึ้นณสำนักงานที่ตั้งภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาลแห่งชาติถนนบอนสตรีทเมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรี พลเอกจรัญ กุลวณิชประธานภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาลแห่งชาติกล่าวถึงความสำคัญของการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาใช้เป็นเกณฑ์สำคัญของการขับเคลื่อนสังคมการเมืองการปกครองในทุกระดับให้มีคุณธรรมโปร่งใสตรวจสอบได้ไร้ความทุจริตคอร์รัปชันซึ่งสมาชิกที่เข้าร่วมภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาลล้วนมาจากความสมัครใจเพื่อเป้าหมายเดียวกันคือส่งเสริมให้เกิดหลักธรรมาภิบาลขึ้นในสังคมไทย
สำนักงานภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาลแห่งชาตินะครับ เรื่องการธรรมาภิบาลเนี่ยเราฟังดูแล้วไพเราะมากธรรมาภิบาล แต่แท้ที่จริงแล้วในสังคมไทยในวัฒนธรรมไทยก็คือสังคมของเราอยู่ร่วมกันมาได้ด้วยหลักธรรม หลักธรรมมีหลายหลักมาก เริ่มต้นด้วยจากตัวเองว่าต้องมีสติต้องใช้ปัญญาต้องทำอะไรต่างๆด้วยความซื่อตรง มีความผูกพันรักใคร่กันในครัวเรือนในครอบครัวออกไปจนกระทั่งถึงสังคมและเป็นประเทศชาติในที่สุด เรื่องเหล่านี้ก็จะมีกิเลสทั้งหลายขึ้นมา ทำให้ธรรมาภิบาลของแต่ละคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป มีการทุจริตคอร์รัปชันพูดโกหกเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น นะครับดังนี้เป็นต้น ซึ่งเป็นกิเลส เมื่อไม่ได้กำจัดกิเลสทั้งหลายธรรมาภิบาลก็ย่อหย่อนลงไป โยงสืบโยงเข้าไปจนถึงเมื่อถึงประเทศชาติการที่จะปกครองประเทศการที่จะบริหารประเทศถ้าหากว่าขาดหลักธรรมอันนี้ก็จะมีการทุจริตคอร์รัปชัน ดังที่เราเผชิญปัญหากันอยู่ในบ้านในเมืองของเราในขณะนี้ การที่พี่น้องประชาชนได้รวมตัวกันขึ้น ได้ปรึกษาหารือกันมา เป็นเวลาประมาณ4 เดือนเศษตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงบัดนี้แล้วเนี่ย ก็เพื่อที่จะว่าทำยังไงถึงจะ กระชับ ถึงจะส่งเสริม ให้มีหลักธรรม ในพี่น้องประชาชนชาวไทยให้มากขึ้นให้ช่วยกระจัดกิเลสต่างๆข้อเสียต่างๆในบ้านในเมืองของเราให้ลดน้อยลง ในการทำงานของเครือข่าย ภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาลของเราเนี่ยจึงสัมพันธ์สืบเนื่องกับในเรื่องของเครือข่ายต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ ซึ่งทำงานมาแล้ว 3-4 ปี 5 ปีเศษ นะครับ จะต้องทำงานกลมเกลียวกันไป จะทำงานได้ดีหรือ ได้ผลเพียงใดนั้นก็ขึ้นอยู่กับความร่วมมือร่วมใจความตั้งใจมั่นของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ที่จะช่วยกันทำให้บ้านเมืองนี้มีธรรมะ มีความสงบสุข ประชาชนได้อยู่ดีมีสุขด้วยความปลอดภัย
ทั้งนี้พลเอกดร.กิติศักดิ์รัฐประเสริฐเลขาธิการภาคีเครือข่ายกล่าวเพิ่มเติมถึงการจัดตั้งภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาลแห่งชาติว่าเป็นแนวคิดที่เกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2542 จากการจัดตั้งเครือข่ายต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันที่ต้องการให้ประชาชนทุกองค์กรและทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมกันแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันให้ลดลงกระทั่งเข้าสู่การเป็นองค์กรธรรมาภิบาลและภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาลแห่งชาติโดยกำหนดตามหลักธรรมาภิบาล 6 ข้อสู่การชี้วัดประเมินผลต่อการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลภายใน 1 ปี ประกอบด้วย 1 หลักนิติธรรม 2 หลักคุณธรรม 3 หลักความโปร่งใส 4 หลักการมีส่วนร่วม 5 หลักความรับผิดชอบ และ 6 หลักความคุ้มค่า โดยจะนำเรื่องของเทคโนโลยีมาบูรณาการเพื่อวัดผลการเกิดคุณค่าตามหลักธรรมาภิบาลในครั้งนี้ด้วย
ความคาดหวังของเรานะครับคือเริ่มต้นจากแนวคิดของเราที่ทำภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาลแห่งชาติเนี่ยเพราะเราคาดหวังว่าในปี 2559 จะเป็นปีที่วันที่ 5 พฤษภาคม 2559 เป็นวันครบ 70 ปีของราชของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านได้ทรงมีพระปฐมบรมราชโองการวันที่ท่านขึ้นทำพิธีบรมราชาภิเษก 5 พฤษภาคม 2493 ท่านรับสั่งว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขมหาชนชาวสยาม นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้นะครับเราพูดถึง องค์กรธรรมาภิบาลกันมาตลอดตั้งแต่ปี 2542 แต่มันยังไม่เกิดรูปธรรมกับภาคประชาชน เราในฐานะภาคประชาชนซึ่งนำโดยพลเอกจรัญนะครับกุลวณิชเราก็มองและคาดหวังว่าเราเนี่ยจะทำให้สังคมเนี่ยอยู่ดีกินดีและมีสุข เราต้องสร้างนะครับให้เกิดสังคมธรรมาภิบาล ซึ่งประกอบด้วย 6 หลักด้วยกัน นะครับหลักแรกก็คือหลักนิติธรรม หลักที่ 2 คือหลักคุณธรรม หลักที่ 3 คือหลักของความโปร่งใสตรวจสอบได้หลักที่ 4 หลักการมีส่วนร่วม หลักที่ 5 หลักความรับผิดชอบและหลักสุดท้ายหลักความคุ้มค่าทั้ง 6 หลักเนี่ยนะครับคือหลักธรรมาภิบาลซึ่งพวกเราคาดหวังว่าอยากจะองค์ความรู้เนี่ยไปสู่สังคมในทุกหมู่บ้านทุกอำเภอทุกตำบลทั่วทั้งประเทศในภายใน 1 ปีให้สำเร็จให้จงได้ เพราะเราเนี่ยได้มีเครือข่ายของ IT โดยท่านศาสตราจารย์ดร.ศรีศักดิ์กมลมาศเนี่ยนะครับท่านก็จะรับอาสาในการสร้างนะครับตัวชี้วัดใหม่ ซึ่งเราเรียกว่า GGI นะ Good Governance Index เพื่อให้รู้ว่าหมู่บ้านไหนสังคมไหนจังหวัดไหน มีค่าความ ไม่ใช่โปร่งใสนะครับ ค่าความเป็นธรรมาภิบาลมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับเราก็จะจัดทำดัชนีเครือข่ายธรรมาภิบาล แข่งกับดัชนีความสุขของเนปาลโดยดัชนีเครือข่ายธรรมาภิบาลเนี่ยเราก็จะไปวัดหน่วยงานต่างๆวัด บริษัทห้างร้านชุมชนต่างๆว่าดัชนีเป็นยังไงสมมติว่าคะแนนเต็ม10ได้ไม่ถึง5เนี่ยควรจะปรับปรุงแก้ไขยังไงเพราะฉะนั้นเราก็จะประกาศว่าหน่วยงานไหนมีธรรมาภิบาลหน่วยงานไหนไม่มีธรรมาภิบาล
คือหลักที่เราวัดนี่คือ6ข้อใช่ไหม
6ข้อครับแล้วก็เดี๋ยวจะกำหนดรายละเอียดอีกทีแล้วก็วิธีวัดจะวัดยังไง
ค่ะแล้วพอผลที่ได้มาเนี่ยเรามองว่ามันจะสามารถเอามาต่อยอดอะไรได้บ้าง
จะประกาศ ใช่อันนี้ก็เพื่อจะแสดงให้เห็นว่าหน่วยงานไหนชุมชนไหนมีธรรมาภิบาลสูงแห่งไหนมีธรรมาภิบาลต่ำถ้ามีต่ำก็คงจะต้องปรับปรุง